สวัสดีครับ ผมช่างนนท์พนมไพรนะครับ ผมเรียนตัดผมกับครูวุฒิสารคามจบมาได้2อาทิตย์แล้วครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการเรียนตัดผมชายกับครูวุฒินะครับ การเรียนกับครูวุฒิเรียนสนุกทุกเรื่องสบาย ครูมีวิธีการสอนการอธิบายที่ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายนะครับ ยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพ และเมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยครูจะไม่ได้ปล่อยผ่านเลยนะครับ ครูจะถามเราว่าเข้าใจแบบไหน เข้าใจยังไง เพื่อที่เช็คว่าสิ่งที่เราเข้าใจนั้นมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ และการเรียนกับครูเนี่ย ครูจะไม่ได้สอนให้เราจบมาแล้วเป็นช่างตัดผมในแบบของครูนะครับ ครูจะสอนให้เราจบมาแล้วเป็นช่างตัดผมในแบบของเราเองครับ คือการตัดผมเนี่ยมันสามารถตัดได้หลายวิธีครับผมเหมือนคุณจะตัดรองทรง คุณเข้า10ร้านแน่นอนครับ ทั้ง10ร้านเนี่ยตัดไม่เหมือนกันสักร้านหรอกครับผมแต่ละร้านจะมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับ การเรียนกับครูครูก็จะสอนทุกวิธีครับผม แล้วเราก็ไปปรับใช้กันเองครับ เราชอบวิธีไหน เราถนัดวิธีไหน ก็ไปปรับใช้ให้เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับผม สำหรับผู้ที่สนใจจะเรียนตัดผมชายกับครูสารคามครับ ติดต่อได้ที่เพจหรือโทร 0872138682 ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ